สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูก้อยในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องสมบัติของวัสดุและการนำมาใช้งานค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียน วันนี้คุณครูก้อยมีรูปภาพมาให้เด็กๆนะคะ ได้ตอบคำถามกันนะคะรูปภาพที่ครูก้อยให้มา เป็นอะไรเอ่ยเป็นรูปจักรยานใช่ไหมคะ รถจักรยานทำจากวัสดุใดบ้างคุณครูก้อยให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมากค่ะ รถจักรยานทำจากวัสดุใดบ้าง เรามาดูกันค่ะ เรามาดูล้อรถค่ะ ล้อรถเด็กๆคิดว่าทำมาจากอะไรคะทำมาจากยางใช่ไหมคะตะกร้าทำมาจากพลาสติก และส่วนที่เป็นตัวรถก็ทำมาจากโลหะนั่นเองนะคะ งั้นเราไปดูกันว่าวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าสมบัติและการเลือกใช้วัสดุคืออะไร ในการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุนั้นนะคะ เราจะต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการมาใช้ทำวัตถุนะคะ และเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ ตัวอย่างอันนี้คืออะไรเด็กๆมาดูกันค่ะ เด็กๆคิดว่าอันนี้คืออะไรคะเก่งมากค่ะ อันนี้คือกระทะใช่ไหมคะ วัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุตามวัตถุประสงค์การใช้งานมีอะไรมาดูกันค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือ ตัวกระทะ เด็กๆคิดว่าตัวกระทะทำมาจากอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตัวกระทะทำมาจากโลหะ เนื่องจากโลหะ เป็นตัวนำความร้อนได้ดีนะคะ จึงทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกได้ค่ะ มาดูวัสดุอันที่สองคือ ด้ามจับกระทะ เด็กๆคิดว่าด้ามจับกระทะทำมาจากวัสดุชนิดใดคะ เก่งมากค่ะ ด้ามจับกระทะทำมาจากพลาสติก เนื่องจากพลาสติกไม่นำความร้อน เมื่อนำมาใช้ทำด้ามจับ ด้ามจับจึงไม่ร้อนใช่ไหมคะ ดังนั้นวัสดุแต่ชนิดจะมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างแตกต่างกัน เช่น มีความแข็ง การดูดซับน้ำ ซึ่งในการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุนั้น เราจะต้อง พิจารณาถึงสมบัติของวัสดุค่ะ เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้คือเสาเหล็กใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเสาเหล็กทำมาจากอะไรคะ เก่งมาก เสาเหล็กทำมาจากโลหะ เพราะว่า โลหะมีสมบัติก็คือมีความแข็ง ทนทาน รีดเป็นเส้นเป็นแผ่นได้ เขาจึงนำมาทำเป็นวัสดุก่อสร้าง หรือสามารถนำมาทำเป็นเครื่องมือช่างได้ค่ะ ตัวอย่างที่สองคืออะไร เก่งมากค่ะ คือโอ่ง โอ่งทำจากอะไรเอ่ยคะ โอ่งทำจากดินเหนียว สมบัติของดินเหนียวก็คือ มีความเหนียวและสามารถจับตัวเป็นก้อนได้นะคะ เขาจึงนำมาปั้นภาชนะต่างๆ เช่น ปั้นเป็นโอ่ง หม้อ กระถางต้นไม้ค่ะ ดูอันสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายคือ ด้ามจับ ด้ามจับนั่นเองหรือเราเรียกว่าด้ามพลาสติกนะคะ ซึ่งทำมาจากพลาสติก คุณสมบัติก็คือจะไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า ประโยชน์ก็คือใช้ทำหูหม้อด้ามทัพพี ทำที่หุ้มสายไฟ ทำด้ามจับกระทะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาสรุปกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุ เราจะต้อง คำนึงถึงอะไรคะ เก่งมากค่ะ เราจะต้องรู้สมบัติของวัสดุใช่ไหมคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับการใช้งาน แล้วเด็กๆคิดว่าโลหะมีสมบัติอย่างไรคะ โลหะสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ ถ้าครูก้อยมีคำถามมาว่า สมชายต้องการผลิตเก้าอี้ที่นั่ง แล้วนุ่มสบาย สมชายควรเลือกใช้วัสดุชนิดใดทำเบาะรองนั่งคะ ครูก้อยมีให้เลือกระหว่างฟองน้ำ ฟองน้ำหรือผ้าแล้วก็โลหะเด็กๆจะเลือกอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ ฟองน้ำหรือผ้าใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเรามาทำเบาะรองนั่งใช่ไหมคะ ฟองน้ำหรือผ้าเนี่ยก็จะให้ความอ่อนนุ่มนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ เรียนจบแล้ว อย่าลืมไปทำแบบทดสอบนะคะ โดยเข้าไปที่ลิงก์ ที่คุณครูก้อยส่งให้นะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อจริงนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บ๊ายบาย.